ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ วันนี้เนี่ยเก็บตกจากงานนะคะ ก็ได้ชุดนี้มานะคะ ซองแดงแบบนี้นะคะ ทายซิอะไร อ่ะ มาลองดูกัน นี่เลยนะคะ ไพ่ชุดนี้เลย Oracle กวนอูค่ะ ไพ่ชุดนี้เนี่ย จริงๆต้องบอกว่ามีความแบบแอบเบาขึ้นกว่าเดิม คือเบาขึ้นหมายถึงจากเดิมที่เป็นชุดสามก๊ก แล้วเราก็แอบเกรงในการที่เราจะต้องอ่านไพ่นิดนึงนะคะ <laughs> แต่ว่าพอมาถึงชุดนี้เนี่ย อาจารย์ก็บอกว่า มันมีความไม่ต้องเน้นมากขนาดไพ่ชุดที่แล้วนะ ไพ่ชุดที่แล้วเนี่ยแอบมีความแบบว่าจะต้อง วิธีการดูก็อาจจะแบบ อาจจะมีความแบบซับซ้อนขึ้นมาอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าชุดนี้ก็สามารถที่จะทาย จากหน้าภาพได้เลยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ แต่ว่า ประทับใจแรกเลยก็คือในเรื่องของความสวยของหน้าไพ่นะคะ หน้าการ์ดหน้าไพ่ตัวนี้ชุดนี้นะคะ แล้วก็วาดมือค่ะ ไม่ได้ใช้ AI นะคะสำนักพิมพ์เป็นสุขภาพใจนะ แล้วก็หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ของอาจารย์เปี่ยมศักดิ์นะคะ คุณากรประทีป ถ้าใครสนใจชุดนี้สามารถตามไปในเพจของอาจารย์ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงทิ้ง ตัว Facebook เพจของอาจารย์ไว้ให้ นะคะ นี่ค่ะ เปิดกล่องออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีความแปลกตั้งแต่หน้ากล่องแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะมีแบบนี้ แล้วก็มีให้สแกน QR code ไปลองอ่านกันได้นะคะ และก็ตัวไพ่เป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ไพ่จะมีกี่ใบ เมื่อกี้เห็นไหม กี่ใบ 40ไหม อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าไม่ได้ 78 ใบแน่ๆนะคะ เพราะว่า ชุดนี้จะเป็น Oracle นะคะ แล้วก็หน้าไพ่จะเป็นเรื่องราวในของ กวนอูนะคะ ที่ในเรื่องสามก๊ก ทีนี้ ไม่แน่ใจอาจารย์จะมีต่อไปในชุดอื่นๆอีกหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นแบบ จะมีชุดอื่นๆตามมาอีกหรือเปล่านอกเหนือจากกวนอูนะคะ เทพเจ้ากวนอูใช่ไหม หลายๆคนนับถือนะคะใช่ไหม ทีนี้ก็ด้านหลังไพ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความแบบ เคลือบเงาเงา แบบนี้นะคะ นี่ด้านหน้าเป็นไงสวยไหมเอ่ย ฮ่า เหมือนกำลังอ่านการ์ตูนสามก๊กอยู่นะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีคำ keyword เรียกว่า keyword ได้ไหมคะ แล้วก็ด้านล่างเนี้ยก็จะเป็นตัว QR code ที่จะให้สแกนไปได้เพื่อจะไปอ่านความหมายของไพ่นะคะ จะได้ไม่ต้องเรียกว่า หาคู่มือมีคู่มืออะไรอย่างนี้พกพาคู่มือไป อันนี้ใช้สแกนได้เลย แล้วก็สามารถอ่านคู่มือจากในนั้นได้เลยนะคะ ตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะ แล้วก็รูปภาพเป็นแบบนี้ ใน QR code มีความพิเศษก็คือรูปภาพอยู่ในนั้นค่ะ และรูปภาพคือสวยมาก